และนี่ก็คือ หน้าตาจักร ตั้ง ขนาด 26 เซน เวลาแกะกระถุงมามันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ แล้วก็จะมี น็อตอะไรลูกปืนเอามาให้ด้วย เรามาดูกันเลยว่า อะไรร่วง เรามาดูกันเลยว่าประกอบมันจะมีวิธีการประกอบเป็นยังไง มาติดตามชมกัน ได้นะบัดนี้ ดูวางน็อตไว้ก่อน ขั้นตอนแรกเลยนะทุกคน เราจะ ใช้ อันนี้ประกอบอันนี้ก่อน แล้วก็ ใช้วิชาศิลปะที่เรามี บรรเลงลงไปเลยจ้า เราอยากให้ฟ้าสลับขาวกี่ช่องอะไรเราก็ ทำไปแต่ในนี้เราจะทำสลับกันไปเรื่อยๆ basic basic ยังไม่อยาก advance มากนั่นเองนี่ แล้วก็เสียบตามช่องเลยมันก็จะมีช่องให้เสียบ ถ้าเกิดไม้เกินไม่เป็นไรนะเพราะว่าทางบริษัท เขาทำมาเพื่อ และถ้าคนไหนได้พอดีก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขาใส่มาแค่นั้นนั่นเอง นี่แล้วก็ประกอบไปเรื่อยๆ ต้องค่อยๆประกอบนะอย่าใจร้อนอุ้ยอันนี้ประกอบไม่ได้วะ มันจะทำให้ของหักได้ คือประกอบออกมาแล้วมันจะใหญ่มากเลยอะ คิดว่าอันนี้น่าจะ เหลือ1อันนะ เหมือนแบบเป็นอะไรแบบ อะไรสำรองอะ นี่ ไงมันก็จะเหลือ1อันนั่นเอง และอันนี้เราต้องใช้สมาธิอันแน่วแน่ก่อนทำเนี้ยเราต้องไปแบบเข้าวัดเข้าวานั่งสมาธิเลยนะเพราะว่านี้ต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก มาประกอบกันเลยแล้วก็ค่อยๆยัด วงล้ออันที่2ลงไปตามช่อง ทำไปเรื่อย ค่อยๆดันไปเรื่อยๆอย่ากดแรงกดแรงเดี๋ยวมันหัก นี่ มันจะใหญ่ประมาณนี้เลยอะเห็นปะ และต่อมา เราก็จะ ใส่อันนี้ และ อันเนี้ยในคลิปอะเราจะไม่ติดน็อตให้นะเพราะว่าเดี๋ยวของลูกค้ามันจะเป็นตำหนิเราจะบอกว่าอันเนี้ย มันสามารถ ใส่น็อต โอ๊ยน็อตเข้าผมโอ๊ย ใส่น็อตตัวแบบนี้ลงไปในช่อง แล้วก็ใช้สกรูไลในนี้ไขได้เลย เพื่อความแน่นนั่นเอง อันนี้เราก็ไขไปเลยแล้วกันเพราะว่าตัวนี้เราจะ ให้ลูกเราใช้แล้วกันเนาะ นี่เราก็ไขไปเลย ถ้าปกติแล้วสินค้าเราจะไม่ค่อยแบบลงน็อตสักเท่าไหร่ เทเรียบร้อย เราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยให้มันอยู่ข้างล่าง ตัวช่องเสียบให้มันอยู่ข้างล่างนะ แล้วเราก็ไข อันนี้แบบเหมือนต่อเลโก้เลย ค่อยๆไขนะทุกคน ขอเอาอันนี้ เทไว้ข้างนอกก่อน เพื่อที่เราจะใช้แผ่นนี้นะนี่ และเราก็จะใช้แผ่นนี้มาเป็นฐาน นี่ เราค่อยๆเสียบไปตามช่อง นี่ มันก็จะได้แล้วประมาณนี้แล้วเราก็เอาน็อตลงสองช่องนี้ ไปไหนแล้ว อะไรอันอื่นไปไหนแล้วอีกอันนึงอ่ะ อ้าวอยู่นี่ <laughs> หาไม่เจอ นี่แล้วเราก็ค่อยๆเสียบไปเหมือนเดิมเลย และ ขั้นตอน ที่ทุกคนจะขาดไม่ได้เลยนะ ก็คือการใส่ ลูกปืนนั่นเองเราก็จะใช้ตัวสามเหลี่ยมนี้ไปรองไว้ด้านล่าง แล้วก็ใช้ลูกปืน อันนี้หนึ่งอันแล้วก็ใช้ตัวนี้อีกหนึ่งชิ้น วางไว้ก่อน แล้วอันสุดท้ายใช่ไหม เราก็จะใช้น็อตอันนี้แย่ลงไป ก็จะใช้ตัวเมีย ไข คือจะทำยังไงเนี่ย คือแบบไขด้านเนี้ยหมุนให้แน่นเลยอะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไขก่อนนะ นี่แหละนี่ ให้จับแบบนี้แล้วกันได้ง่ายหน่อย ไขให้ครบทุกช่อง ใส่ให้ครบทุกช่องเลย ทำเหมือนเดิมอย่างนี้ทั้งสองด้าน ทุกคนอาจจะเห็นภาพแล้วแหละว่ามันใหญ่ขนาดไหน คือถ้าเราไขไม่แน่นอะ จักรมันก็จะมีเสียงได้นะ เพราะว่าอะไหล่มันตีกัน นี่ ด้านนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาต่ออีกด้านหนึ่งเลย ก็ทำเหมือนเดิม เอาแผ่นสามเหลี่ยมวาง ใส่ด้านล่างก่อน แล้วก็เอาตัวนี้ วางลงไป ให้มันพอดีกับ ตัวฐานเนี่ย ก็อันนี้วาง แล้วทำเหมือนเดิมอีกเช่นกัน หารูไม่เจอ แล้วเมื่อเราใส่ไอ้แกนอันนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม เราก็เอา แกนอะมาใส่เสียบรูตรงในนี้ได้เลย เราค่อยๆเสียบ แล้วเราก็ใส่ให้มันตรงช่องสองรูเลยนี่เห็นไหม นี่ อันนี้คือแบบ เงียบแล้วอะ เงียบมาก แต่ก่อนใส่ทุกคนอย่าลืมใส่แหวนด้วย นี่ แล้วก็ใส่แหวนปิดอีกหนึ่งอันนี่เห็นไหม แล้วก็ไขอันนี้ ทำอย่างนี้สองฝั่งเลย ด้านนี้ก็เช่นกัน เพื่อเพิ่มความแน่นทุกคนก็ลงน็อตที่แถมเอาไปให้ใน ถุงอะลงให้ครบทุกอันเลยเพื่อเพิ่มความแน่นนี่อันนี้คือหน้าตา เดี๋ยวฟังเสียง เงียบมาก